ฤดูกาลเก็บเกี่ยวปี 68 ทุ่งรวงทอง โอ้ย ลมหนาวพัดโชย สุดฟินเลย สุดฟินเลย อ่ะ นาข้าว แปลงนาแหม่ม ก็ได้เกี่ยวไล่ๆ กัน ส่วนของน้าหน่อย เกี่ยวแล้ว นาแปลงเทิงเกี่ยวแล้ว โอ้ บรรยากาศบ้านเฮา ทุ่งรวงทองของคนบ้านนา ฤดูกาลเก็บเกี่ยวปี 68 มาถึงแล้ว เยี่ยม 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 ชื่นใจ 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 แรงใจของคนขายแรงงาน กลับมาฮอดบ้านแล้ว สุขของเฮาอยู่บ้านของเฮาในรอบเดือนพฤศจิกา กับช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ทุ่งรวงทอง โอ้ย ข้าวนาเลิงหม่องนี้ลมพัด ลมเปแอดแลดไปกับน้ำอยู่ บ้านนี้ หม่องนี้ก็ไคอยู่ หม่องระเบียงจิบกาแฟกลางนานี่ก็ได้ ยังเห็นเป็นลำต้นข้าวที่ตั้งตรงอยู่ ได้เวลาเตรียมพื้นที่ลานตากข้าว ไป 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 สุขของเฮาอยู่บ้านของเฮา กับฤดูกาลเก็บเกี่ยวปี 68